BO Mate ปี 2013 ผ่อนอยู่แค่ 3,000 กว่าบาท และราคาเงินสด 199,000 บาท สุดยอดไหมครับ มาดูกัน ผ่อนถูกพอๆกับมอไซค์ลูกค้า เนียนๆกริบๆรถเดิมๆนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องภาษีพรบทางเต็นท์ต่อให้เรียบร้อยนะครับ ไปลงไปหน้าเดี๋ยวทุกอย่างเราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงล้อแม็กเดิมโรงงานมีมาให้นะฮะ แล้วดูภายใน อันนี้รถเพิ่งลงมาใหม่ เดี๋ยวเราเจ๋งเก็บงานให้ clean ๆไม่ต้องห่วง
เอ้ยได้หน้าจอด้วย
หน้าจอมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ 199,000 บาท แล้วได้ตัวเป็นเขาเรียกว่าแบรนด์หลักด้วย พี่คิดว่าดีเลยนะเจ้าของรถก็รักสุขภาพด้วยกินไวตามิลนะครับผม
ไม่ใช่เลยของใครไม่รู้
เอาไม่ใช่เหรอ มาเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันดีกว่าที่เก็บของกว้างขวาง พร้อมใช้งานนะครับผมเดี๋ยวยางอะไรเดี๋ยวเจ๋งหาให้ไม่ต้องห่วงนะฮะให้จบกันไปที่ราคานี้เลย 190,000 กับอีก 9,000 บาท แล้วผ่อนอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทแค่นั้นเองฟรีค่าจัดส่งฟรีพรบฟรีประกันภัยนะฮะอีกอย่างหนึ่งสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาที่เต็นท์เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่แล้วก็ไปส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยไหนลองดูเม็ดอาร์คที่เขาอยากดูกันให้ดูไป สวยๆเดิมๆเดิมทุกด้านอยากดูด้านไหนก็ทักมาติดต่อสอบถามได้นะครับที่เพจมังกร ชาแนลหรือเพจมังกรทุกๆสาขาเลยมีเซลล์มีแอดมินยินดีให้บริการตลอดเวลานะครับพี่หรือโทรมาติดต่อเบอร์นี้ได้เลย 0834643377 เซลล์เจงยินดีให้บริการเองครับพี่อยากได้รถสวยรถถูกรถดีพี่ติดต่อเข้ามาที่เต็นท์มังกรครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนอย่างคำที่เราบอกว่าใครไม่เจ๋งผมเจ๋งฮะรถสวยรถถูกรถดีเต็นท์มังกร7 บาทครับ